สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัส ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาต นำเสนอ วิดีโอทดลองสวนทดลองปลูก กล้วยหอมทองนะครับ เป็นคลิปวิดีโอแรก ผมสิพามาเบิ่ง สวนกล้วยหอมทอง สวนทดลองปลูกแล้วครับเนาะ ในเนื้อที่ บ่ถึงสามงานครับผม ตอนนี้ผมปลูกอยู่ ประมาณร้อย หกสิบ ร้อยเจ็ดสิบต้นครับ ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดสิบต้น เพิ่งปลูกได้สองรุ่น รุ่นแรกกะ ได้เก็บ ผลผลิตแล้วครับ กล้วย พร้อมบ่ม กล้วย แก่เต็มที่ หลายเครืออยู่ครับ ประมาณยี่สิบ สาม สามสิบเครือ เป็นสวนทดลองปลูก บ่ ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ใส่สารเคมีอิหยังจักอย่างครับ ธรรมชาติ ปลอดสาร ทุกอย่าง ฝากติดตามนะครับเด้อผู้ใดอยากได้หน่อไปทดลองปลูกคือผม มีที่ อยากทดลองปลูก สิบหน่อ ซาวหน่อ นี่ครับพร้อมพร้อมตัดตอนค่ำผมจะตัดตอน หลังเลิกงานหาโมงแลงผมจะมาตัด สองสามเครืออยู่ครับ อยากชิมอยาก ทดลองชิมนะครับสั่งจองเข้ามาใน เพจเข้ามาใน แชทผมเลยนะครับเด้อ สามเครือสี่เครืออยู่ครับ